คุณเป็นคนที่มีองค์เทพคอยปกปักรักษาหรือไม่ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่อง คุณเป็นคนที่มีองค์เทพคอยปกปักรักษาหรือไม่นะครับลองเช็คดูนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับว่ากันด้วยเรื่องของศาสตร์แห่งความเชื่อเนี่ยมีศาสตร์หนึ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานครับนั่นก็คือศาสตร์แห่งองค์เทพนะครับถือว่าเป็นคน ที่มีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาปกปักรักษานะครับแล้วก็คอยเตือนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนที่บูชานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีองค์เทพแฝงในตัวเนี่ยก็ย่อมมีพลังพิเศษมีความสามารถบางอย่างเหนือกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนครับนั่นคือส่งผลให้มีชีวิตที่ดีแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นต่อได้นะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนเนี่ยมีองค์เทพแฝงมาจุติบ้างนะครับ สำหรับองค์เทพที่จะมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์เนี่ยมีเหตุผลอยู่2ข้อนะครับข้อแรกคือญาณจุติครับหมายถึงภาระหน้าที่ในการเกิดเป็นมนุษย์ตามวาระและเป็นส่วนขององค์เทพที่ลงมาจุติเพื่อมารับกรรมบางอย่างและเพื่อทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำทางศาสนาเช่นพระ อุบาสกอุบาสิกาผู้เลื่อมใสในพุทธศาสนาเป็นผู้นำทางฝ่ายสงฆ์หรือฆราวาสก็ตามที่เป็นผู้ฝักใฝ่ในการปฏิบัติจนได้ฌานหรือได้ญาณนะครับแล้วก็มักจะลำบากในช่วงต้นแต่จะสุขสบายในช่วงปลายนะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือญาณแฝงนะครับหมายถึงองค์เทพในระดับต่างๆที่ยังไม่ถึงวาระการเกิดเป็นมนุษย์แต่มีความเลื่อมใสปรารถนาจะช่วยส่งเสริมแล้วก็มีส่วนร่วมในการสืบทอดพระศาสนานะครับ ครั้งจะลงมาเกิดเพื่อสร้างบุญเนี่ยก็คือต้องรอเวลาอีกนานจนกว่าจะถึงเวลานั้นนะครับถ้า คนนั้นมีองค์ไหนเป็นองค์ไหนเนี่ย ลักษณะนิสัยใจคอเนี่ยจะเหมือนเทพองค์ที่ เราบูชานะครับไม่ว่าจะเป็น ท่าเดินการพูดการกินการนอนอากัปกิริยาต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น9ลักษณะ ของคนที่ มีองค์เทพนะครับข้อที่1นะครับมักจะมีอาการมึนศีรษะข้างเดียวอยู่เป็นประจำนะครับซึ่งถ้าใครมีอาการแบบนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีองค์หรือไม่มีองค์นะผมแนะนำว่าก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะครับเพราะว่าการ เป็นไมเกรนเนี่ยหรือปวดศีรษะข้างเดียวเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีองค์เทพรักษาหรือไม่ใช่คุณเป็นคนธรรมดาเนี่ยข้อนี้คุณก็ควรที่จะพบแพทย์นะครับเพราะว่าการปวดหัวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นะครับข้อที่2นะครับมักจะรู้สึกหนักต้นคอหรือบ่าสองข้างนะครับเหมือนมีใครมาขี่คอหรืออยู่บนคอนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นความเชื่อนะครับว่าองค์เทพที่ปกปักรักษาเนี่ยมาอยู่บนตัวเรานั่นเองนะครับ ก็เลยเหมือนรู้สึกหนักต้นคอหรือหนักบ่าทั้งสองข้างนะครับวิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับอุทิศบุญกุศลให้กับ ทวยเทพที่ปกปักรักษาเราแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเราอยู่เสมอๆนะครับแล้วอาการพวกนี้มันจะค่อยๆ หายหรือว่าค่อยๆดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีองค์เทพที่ปกปักรักษานะครับแต่ถ้าใครทำแล้วไม่หายก็พบแพทย์นะครับอันนี้ตรงไปตรงมานะครับ ข้อที่3นะครับ บางครั้งเนี่ยมีอาการแน่นอกนะครับบางคนเนี่ยเป็นบ่อยนะครับก็อันนี้เนี่ยคือมันเกิดจาก2กรณีอันนี้ที่ผมรู้นะกรณีที่1ก็คือ องค์เทพเนี่ยมาสถิตตรงอกอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือ เหมือนกับว่าทำความผิดอะไรบางอย่างนะครับเหมือนเราทำผิดอาจจะเป็นการลบหลู่หรือเป็นทำในสิ่งที่ ไม่เหมาะไม่ควรนะครับอันนี้เนี่ยก็ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีองค์เทพหรือไม่มีเนี่ยก็ พบแพทย์ด้วยนะครับข้อที่4ครับ เป็นคนที่มีความฝันอันแม่นยำมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมีเซนส์ที่แรงมากๆหรือที่เขาเรียกกันว่า Six Sense สัมผัสที่6นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็น อะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับคนที่มีองค์เทพคอยปกปักรักษาเนี่ยมักจะฝันแม่นมีลางสังหรณ์ดีนะครับแล้วก็มีสัมผัสที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาธรรมดานะครับข้อที่5นะครับชอบฝัน อะไรที่มันเป็นโชคลาภเป็นตัวเลขเวลาเสี่ยงโชคเนี่ยก็มักจะเสี่ยงได้อย่างใกล้เคียงนะครับบางครั้งเนี่ยถ้ามันผิดเนี่ยก็อาจจะกลับบนกลับล่างดูหรือกลับหน้ากลับหลังดูนะครับหรือบางครั้งเนี่ยคนที่เสี่ยงโชคเนี่ยซื้อทีไรก็เฉี่ยวมาเฉี่ยวไปเป็นประจำเนี่ยแต่ถ้าคนที่ไม่ซื้อเนี่ยไปบอกคนอื่นเนี่ยมักจะถูกอันนี้เคยพบเจอนะครับมีคนเคยเล่าให้ฟังอยู่นะครับก็คือถ้า ซื้อเองเนี่ยจะเฉียดเฉียดแต่ว่าถ้าบอกคนอื่นเนี่ยเป๊ะนะครับก็คือเอาไว้ให้ไปบอกดวงคนอื่น ข้อที่6นะครับบางครั้งเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆนะครับเหมือนเสียงกระซิบดังก้องกังวานอยู่ในหูนะครับเหมือนมีใครหรือมีอะไรบางอย่างเนี่ยแหละที่มาเรียกคุณไปนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น หลักความเชื่ออีกหลักหนึ่งนะครับ ข้อที่7นะครับหากคุณไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรลี้ลับเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าขนลุกขนชันเย็นวูบวาบไปทั้งตัวนะครับเหมือนสัมผัสพลังงานขององค์เทพแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเราได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานั่นเองนะครับ ข้อที่8นะครับบางครั้งสวดมนต์เป็นภาษาบาลีอยู่ดีๆเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นภาษาอื่นและสวดเร็วขึ้นนะครับบางครั้งเนี่ยคนที่สวดเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยก็มีนะครับคิดว่าตัวเองสวดภาษาบาลีสวดมนต์ตามปกติแต่คนที่อยู่ใกล้ๆคนที่อยู่ด้วยหรือคนที่ฟังด้วยเนี่ย คือเขาจะบอกว่าเฮ้ยสวดเป็นภาษาอื่นนะเมื่อกี้สวดภาษาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ข้อที่9นะครับข้อสุดท้ายหากคุณนั่งสมาธิเนี่ยจะได้หูทิพย์ตาทิพย์บรรลุฌานและญาณเร็วกว่าคนอื่นนะครับถ้า นำไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์เนี่ยวิชาจะสูงขึ้นเร็วมากนะครับแต่ถ้าเอาไปใช้ ในทางแสวงหาลาภอย่างเดียวเนี่ยหรือแสวงหาประโยชน์เข้าตัวเองเนี่ยไม่นานวิชาพวกนี้มันก็เสื่อมได้นะครับ ก็สุดท้ายอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ ความเชื่อแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นองค์เทพในบางครั้งนะก็เป็นสัมภเวสีได้เหมือนกันเป็นดวงวิญญาณได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็หมั่นทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับสิ่งที่มองไม่เห็นบ้างนะครับแล้วชีวิตทั้งหลายเนี่ยจะประสบพบเจอกับสิ่งดีๆแน่นอนนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ